กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ มาแล้วนะครับเฮียนันนะครับ แนวทางรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับเฮียนันนะครับเฮียนันงวดนี้ให้มานะครับสามตัวนะครับท่านผู้ชม ห้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด สอง แปด หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง ห้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง สอง ห้า แปด ห้า เก้า เจ็ด นะครับ เน้นนะครับเฮียนันเน้นนะครับเน้นห้าเก้าเจ็ดนะครับห้าเก้าเจ็ดนะครับเฮียนันนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ยังอยู่กับเฮียนันนะครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับแนวทางรัฐบาลนะครับ สองตัวนะครับ เฮียนันนะครับสองตัวให้มานะครับท่านผู้ชม หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เก้า สอง สาม เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด เก้า ห้า ห้า เจ็ด แปด สอง เก้า หนึ่งอีกรอบนะครับท่านผู้ชม หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เก้า สอง สาม เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด เก้า ห้า ห้า เจ็ด แปด สอง เก้า หนึ่งนะครับเฮียนันนะครับเน้นนะครับเน้นเก้า หนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนชอบสำนักไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม โชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยกราบสวัสดีครับ